ฮัลโหลสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะคะ วันนี้พี่ใบบุรีรัมย์นะคะ จะมาแชร์เรื่องราวชีวิตหลายๆอย่างนะคะ ก่อนที่จะมาอยู่ตรงนี้ได้นะคะ เราผ่านอะไรมาบ้างนะคะเพื่อนๆเนาะ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องงานแต่งงานนะคะว่าทำไมลูกเลี้ยงไม่มาในวันแต่งงานนะคะเพื่อนๆเนาะ เราจะมาเล่าให้ฟังว่ามีใครมาบ้างและก็ญาติทาง พี่ใบบุรีรัมย์มีใครนะคะ และญาติทางสามีมีใครมาบ้างนะคะ เรามาฟังกันเลยนะคะ ก่อนที่เราจะมารับฟังนะคะ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆในตอนต่อไปนะคะ เผื่อ เรามีคอนเทนต์ดีๆนะคะ อยากรู้อะไรนะคะ เผื่อสอบถามมาเราจะได้ตอบไปนะคะ ข้อที่หนึ่งนะคะ พี่ ใบบุรีรัมย์นะคะ เป็นคนจังหวัดบุรีรัมย์นะคะเนาะ เดินทางมาออสเตรเลีย เพื่อมาแต่งงานนะคะ เมื่อปี สองพันสิบสี่ นะคะเพื่อนและก็แต่งงานเมื่อวันที่หนึ่ง พฤษภาคม เออพฤษภาคมใช่ค่ะ พฤษภาคม คริสตศักราช สองพัน สองพันสิบสี่ นะคะเพื่อนเนาะ เออแต่งงานที่ เมืองวูลองกองนะคะ รัฐนิวเซาท์เวลส์นะคะเพื่อนๆ เออแต่งที่โรงแรมนะคะ จัดจัดแบบเรียบง่ายนะคะ ที่โรงแรมนะคะ ก็จะมี เพื่อนคนไทยนะคะ เพื่อนคนไทยมาประมาณ เจ็ดคนนะเพื่อนๆ เออเจ็ดคนเป็นคนไทย ที่ ที่รัฐนิวเซาท์เวลส์นี่นะคะ และก็มี แม่ผัว พ่อผัวนะคะ และก็มีลูกเลี้ยงนะคะ ลูกสามีนะคะ ลูกสาวคนเล็กมานะคะ ลูกคนโตไม่ได้มานะคะ พี่พี่สามีก็ไม่ได้มานะคะ ก็และก็มีเพื่อน เพื่อนเพื่อนของสามีนะคะ ก็ประมาณ ร่วมกันประมาณยี่สิบ ยี่สิบกว่าคนนะคะเนาะจัดเป็นงานเรียบๆนะคะ กินเลี้ยงอยู่ที่ ร้านอาหารไทยนะคะ Jasmine Rice นะคะ Jasmine Rice ที่วูลองกองนะคะเพื่อนๆ ถามว่าน้อยใจไหมที่ไม่มีญาติของเราเองที่เมืองไทยไม่ว่าพ่อแม่ญาติพี่น้องทางเมืองไทย ก็ไม่น้อยใจเนาะเพื่อนๆ เราเข้าใจอยู่ว่าเรา อยู่ที่ต่างประเทศนะคะเนาะเราอยู่ที่ต่างประเทศมันแน่นอนอยู่แล้วคงไม่มีญาติคนไทยบินมาเพื่อร่วมงานแต่งของเราที่ต่างประเทศ เพราะว่ามันไม่ได้ใช้เงินแค่ร้อยสองร้อยบาทนะคะเพื่อนเนาะ เออมันเป็นไปไม่ได้นะคะ the impossible นะคะ ก็เลยไม่ได้น้อยใจนะเราก็มีเพื่อนคนไทยพี่คนไทยให้ความช่วยเหลือนะคะให้คำแนะนำ แปลภาษาให้ด้วยนะคะตอนที่ เราจดทะเบียนนะคะก่อนที่เราจะจดทะเบียนนะคะเราก็มี มีตอนที่เราจะสวมแหวนแต่งงานนะคะเพื่อนตอนสวมแหวนแต่งงานก่อนจะสวมแหวนแต่งงานนะคะเพื่อน เขามีการปฏิญาณด้วยนะคะปฏิญาณตนนะคะว่า ฉันจะรัก ผู้หญิงคนนี้ ไป จวบ จวบจนชั่วนิรันดร์ฉันจะดูแลผู้หญิงคนนี้อย่างจวบชั่วนิรันดร์อะไรเงี้ยแล้วก็คือทั้งสองคนต้องปฏิญาณ เป็นภาษาอังกฤษเนาะเพราะว่าแต่งในแต่งลักษณะนี้มันต้องเป็นการปฏิญาณตนนะคะเพื่อนเนาะเออก็เลย เป็นอะไรที่ตื่นเต้นก่อนที่จะสวมแหวนนะเป็นอะไรที่ตื่นเต้นจนได้ร้องไห้นะสวมแหวนนี่มือสั่น เล็กๆๆอย่างนี้เลยเพื่อนแล้วก็ตอนจดทะเบียนก็ร้องไห้อะไรเงี้ยนะก็เล่าเล่าให้ฟังประสบการณ์การเริ่มต้นชีวิตนะคะ พอพอเรา เริ่มต้นจดทะเบียนหมายถึงว่าเป็นสามีภรรยาที่ถูกต้องตามกฎหมายนะคะที่การแต่งงานที่ออสเตรเลียนี่ถ้าเราแต่งงานที่นี่กฎหมายของที่นี่เขาจะยอมรับนะคะ แต่ถ้าเราแต่งงานที่เมืองไทยจดทะเบียนที่เมืองไทยถ้าเรามาอยู่ที่ออสเตรเลียเราจะต้องจดทะเบียนอีกครั้งนะคะเพื่อนเพื่อ มันจะยอมรับทั้งสองประเทศนะคะเพื่อนเนาะเออ บอกจริงๆเลยอันกฎหมายที่ อ่าเอกสารที่เราใช้ที่เมืองไทย ของบางอย่างอ่ะประเทศต่างประเทศมันไม่ค่อยจะยอมรับเท่าไหร่มันจะไม่ค่อย accept มันจะต้องให้เราจดทะเบียนสองครั้งหมายถึงแต่งงานสองครั้งนะแต่งแต่งที่ไทยเราก็จะต้องมาแต่งที่ต่างประเทศเพื่อกฎหมายมันจะได้สมบูรณ์นะคะเพื่อนเนาะเออก็เลยอยากจะมาเล่า ประสบการณ์ที่ตรงนี้ให้รับฟังนะคะเพื่อนๆนี่เป็นการเป็นการที่แต่งงานแล้วก็ ตื่นเต้นมากที่สุดนะคะของพี่ใบนะคะการจดทะเบียนและก็เป็นอะไรที่ตื่นเต้นนะคะเราใส่ได้เราได้ใส่ใส่ชุดที่เราชอบนะคะคุณสามีบอกว่าให้เลือกสีได้เลยนะ เออชุดแต่งงานของเราไม่จำเป็นต้องเป็นสีขาวนะคะเพื่อนเนาะเพราะว่าการใช้ชีวิต ของเราเคยประสบผล ที่ล้มเหลวมาแล้วนะคะเพื่อนแล้วแต่งงานครั้งที่ครั้งใหม่เราไม่จำเป็นต้องใส่สีขาวนะเพื่อนก็เลยเลือกสีเลยนะคะเป็นสี แดงนะคะไม่ถึงกับแดงแดงเลือดหมูนะเป็นโอโรสนะคะเพื่อนเนาะ สีแบบ ฉ่ำนะคะ สีแบบ ฉ่ำมากนะคะ แล้วก็ใส่ครั้งเดียวแล้วก็ไม่ได้ใส่อีกเลยนะ ก็ซื้อก็แพงพอสมควรนะคะเพื่อนชุดแต่งงานพี่ใบเนาะแพงพอสมควรนะวันนั้นอะใส่ชุดสีแดง รองเท้าสีแดงนะเพื่อนทุกอย่างเป็นสีที่เราชอบนะคะ เพราะว่าพี่ใบเป็นคนชอบสีแดงแล้วก็สีส้มสีเหลืองนะคะเพื่อนเราก็เลยใส่สีที่เราชอบเลยนะคะ เพื่อความสุข ของเรานะคะ ในการที่ อะไรก็ช่างนะคะเพื่อนไม่ว่าจะเป็นงานแต่งหรือว่าการทำอะไรใดๆนะคะเพื่อนถ้าเราทำแล้วเรามีความสุขนะคะ ทำไปนะคะเพื่อนเออไม่จำเป็นว่าแต่งงานจะต้องเป็นชุดสีขาวนะคะ ไม่จำเป็นนะคะเพื่อนยกเว้นอย่าไปใส่สีดำแค่นั้นล่ะค่ะเพื่อนเออ นี่เนาะก็มาเล่าให้ฟังแล้วว่าการแต่งงานเป็นอย่างไรนะคะทำไมต้องใส่ชุดแบบนั้นนะคะเพื่อนๆเออความสุขของคนเราเนาะเพื่อนถ้าใครชอบวิดีโอนี้อย่างไรนะคะเพื่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะและก็ถ้าอยากให้ พี่ใบพูดเรื่องอะไรนะคะสามารถคอมเมนต์นะคะไว้ข้างล่างนะคะเดี๋ยวจะมาเช็คและก็ จะหาข้อมูลและก็มาคุยให้ฟังนะคะคอน ข้อมูลในในต่างแดนนะคะ คุยข้อมูลเรื่องต่างแดนนะคะเพื่อนเนาะเพราะว่าถ้ามีข้อมูลดีๆเราก็อยากจะมาแชร์หรือว่าเล่าประสบการณ์ในการใช้ชีวิตในต่างแดนในการแต่งงานในการ มีสามีต่างชาติมาให้รับรู้นะคะวันนี้ขอบคุณหลายหลายนะคะเดี๋ยวต้องไปก่อนละเด้อนะคะ เราเจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ